สวัสดีค่ะทุกคนจำน้องได้ไหมคะ น้องโดนแม่ทับจนขาพิการและหลังเป็นแผลจนเกือบตายค่ะ วันนี้น้องลืมตาแล้วนะคะ แล้วโตจนสามารถที่จะเข้าเฝือกให้น้องได้แล้วนะคะ แต่ขาด้านขวาน้องยังเป๋มาด้านหลังและด้านซ้ายยังไปอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้เชือกไหมพรมช่วยน้องเข้าเฝือกนะคะนำก้านพลาสติกมาทาบที่ขาแล้วใช้เชือกมัดให้รวมๆค่ะ มัดสองรอบให้ติดกับก้านพลาสติกนะคะ เมื่อมัดเสร็จแล้วเราก็จะดึงก้านพลาสติกออกค่ะ แล้วก็มามัดด้านซ้ายกันทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้ก้านพลาสติกรองก่อนค่ะ แล้วก็มัดให้หลวมนะคะ มัดให้หลวมแต่ให้แน่นติดก้านพลาสติกนะคะ แล้วก็มัดเสร็จแล้วก็ดึงก้านพลาสติกออกค่ะ เชือกจะไม่รัดน้องนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เชือกจะไม่รัดน้องเลย แล้วก็นำเชือกทั้งสองมามัดเข้าหากันค่ะ ให้ขาของน้องลังเข้าหากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรมาตัดส่วนที่ยาวเกินไปออกค่ะ ขาด้านซ้ายด้านขวาของน้องเท่ากันแล้วนะคะ เราจะทำให้น้อง สองถึงสาม อาทิตย์นะคะทุกคน